สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ภูเก็ตนะคะ ภูเก็ต ก็ที่นี่โรงแรมเวสต์แซนรีสอร์ทนะคะ แต่เราไม่ได้เช่าเป็นโรงแรม โรงแรมจะอยู่ส่วนหน้า แต่เราเช่าเป็นวิลล่านะคะ อันนี้คือวิลล่าของเราเอง ของเราแค่วันเดียว <laughs> สระว่ายน้ำ คือว่าตอนนี้มันเป็นตอนเช้านะคะ แล้วก็เราต้องไปกินข้าวเช้ากันแล้ว เราก็ไปกินกันเลยดีกว่า แล้วก็ร้านอาหารมันไปทางซ้ายหรือทางขวา
ไม่รู้อะ
เดินไปเรื่อยๆกันแล้วกันนะคะ
เดิน
อากาศร้อนมาก คือว่าจริงๆแล้วมันเป็นเหมือนกับ ลมทะเลอะค่ะ มันทำให้รู้สึกเหนอะหนะตัว มันจะมีรถรับส่งใน มันเป็นรถรางอะค่ะ รับส่งในโรงแรม แต่ว่า ตอนนี้เราเรียกไม่เป็น <laughs> บางทีเขาก็จะผ่านมาเราก็สามารถโบกมือเรียกเขาได้นะคะ แต่ตอนนี้
ไม่จะผ่านมาแล้วมั้ง
เราจะไปกินข้าวทันหรือไม่นั้น เราต้องลุ้นกัน
เดี๋ยวเขาเช็คเอาท์กี่โมงนะก่อน11 โมงใช่ไหม
เข้าเช็คเอาท์ก่อนเที่ยงนะคะ แต่ว่าข้าวนะต้องกินก่อน 11 โมง แต่ตอนนี้ไม่รู้ร้านอาหารอยู่ตรงไหนนะคะ เรารู้แค่ว่ากินข้าวฟรี บรรยากาศดีมาก
จ้ามี record 2004มาทานอาหารเช้าหรือยังเอ่ย ยังไม่มีนะโอเคค่ะเดี๋ยวเชิญด้านในได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วเราก็ได้กินข้าวในที่สุดนะคะ จังจังจัง คือจริงๆแล้วมันก็มีโซนอาหาร2ที่นะคะ แต่เราจะมากินที่นี่กันเพราะว่ามันไกลดี หลังจากที่กินข้าวกันตรงนี้แล้ว เราก็จะไปดูหาดตรงนี้กันค่ะ อันนี้คือหาดไม้ขาวนะคะ ที่ขึ้นชื่อว่าสวยแล้วก็สงบมาก อันดับต้นๆเลย เป็นชายหาดที่ติดหน้าโรงแรม จริงๆที่ข้างหลังบ้านเราก็มีชายหาดเหมือนกัน แต่ตรงนั้นมันเล่นไม่ได้ คลื่นมันแรงมาก คลื่นสูงมาก
หลังบ้านที่เราพักใช่ไหม
หลังบ้านพักของเราไม่ใช่หลังบ้านตากล้องนะคะ
นี่ไงทางลง
เรือ
โอ้โห
ไม่น่าจะใช้งานได้แล้วหรือเปล่า
ไหนมีก๋วยเตี๋ยวไหม
ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเรือ มุกแค่นี้ก็ยังจะเล่นเนาะไม่เข้าใจ บางทีเขาก็อาจจะงงกันเนาะ <laughs> ว่าทำไมต้องใส่ผ้าปิดปาก อ๋อ สวยมาก มันก็คงไม่ใช่ที่ของโรงแรมหรอกนะคะ แต่ว่ามันไม่มีใครเดินเลยอ่ะ มันมีแต่ลูกค้าของโรงแรมเดินกันเขาคงขี้เกียจมา เพราะว่ามันอยู่อีกโซนหนึ่งมั้งคะ ใครๆก็อยากเที่ยวตรงที่มันมีคนเยอะๆเนาะ เวลาเราจมน้ำจะได้มีใครเห็น อันนี้คือขึ้นสูงมาก ก็เลยไม่มีใครเล่นนะคะ เขาคงไปเล่นตรงนู้นกัน มันอาจจะดีกว่าตรงนี้ ดูทรายแบบสะอาดมาก
เออทะเลมา
สวยมากแต่ไม่น่าจะลงเล่นได้เพราะคลื่นแบบซัดสาดมากต้องไปเล่นตรงนู้นนะคะ ที่คนเยอะๆ ทรายมันจม กินข้าวอิ่มแล้วชมทะเลแล้วก็กลับบ้านกัน
ร้อนแล้วครับเหงื่อแตกเต็มเลย
ร้อนมาก คือ ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงร้อนขนาดนี้แต่ที่จริงๆที่บ้านก็ร้อนนะคะน่าจะร้อนพอๆกันแต่ที่เนี่ยมันมีความเหนียวตัวของแบบของเกลือของไอทะเลอะไรอย่างเงี้ยบ้านเรา2004นะคะ เราต้องจำ เพราะว่าบ้านเยอะมาก
บ้านเราที่เช่าเขาอยู่
บ้านเราแค่วันเดียว <laughs>